ของแซ่บเลยจ้ะพี่น้องของแซ่บ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บแครนเบอร์รี่ค่ะ บรรยากาศ มืดตึ๊บเลยพี่น้อง เห็นไหม ไม่ใช่ทุ่งนานะคะที่เห็นก็คือ เป็นบรรยากาศของ แครนเบอร์รี่ ที่งอกนะคะ เป็นแหล่งสะสมของอ่า พวกพืชนะคะต้นหญ้าที่ตายแล้วนะคะ ก็จะอยู่เป็นแอ่งเหมือนหนองน้ำอย่างนี้แหละค่ะ ไป แครนเบอร์รี่ก็ไม่ใช่ว่าเก็บตอนไหนก็ได้เด้อจ้ะ เขาก็จะเก็บในช่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะเห็นไหมใบไม้ต้นนี้ร่วงแล้ว นะคะเป็นสีเหลืองแล้วก็ร่วงเลยค่ะ ฤดูนี้แหละก็ ถึงจะมีแครนเบอร์รี่ที่สุกแล้วเต็มที่แต่ถ้ามาฤดูอื่นก็ <laughs> มีแต่ต้นนะจ้ะไม่มีลูกโอ้มืดมากเลยทุกคน นะแต่ว่าสองทางสุดท้ายแล้วค่ะ ไป ทุกคนดูแครนเบอร์รี่เด้อ เสียและจ้ะเริ่มหมดฤดูกาลแล้วเขาก็จะลูกเป็นนิ่มๆแบบนี้ ข้างในจะไม่มีอะไรเลยนะดูนะน่ะ นี่ แตกหมดเลยค่ะเป็นลูกใสๆเต็มไปหมดแต่ถ้าแข็งๆแบบนี้เอาได้นะคะนี่ มันจะบีบแล้ว เต็มเลยค่ะแต่ว่า ไม่มีใครมาเก็บตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเนาะ เสียดายนะจ๊ะ เสียดาย Pinja เก็บปิดออเดอร์แล้วนะคะ นี่เนี่ยสองทางสุดท้ายของ Pinja อย่างเงี้ยเก็บได้เนาะเนี่ยอันนี้คือบีบแล้วนะคะ ก็คือแข็งเอาได้จ้ะ อันนี้ปิ๊บนะเห็นปะ สิแตกอันนี้บ่แตก นี่บ่แตก เห็นปะ บ่แตกแต่ถ้าเกิดแตกมันจะแบบว่า นี่เห็นปะ บีบ <laughs> อันนี้คือเก็บขายบ่ได้เลยจ้ะ ป่าก็โอ้ยมืดจ้ะ มืดตึ๊บเลย ดูเถอะ ดูก้อนเมฆเถอะ อืม นู่นแม่อยู่นู่น ก่อนกลับไทยจ้ะก่อน นั่นแหละ เก็บขายเหลืออีกสองถังก็จบเลยค่ะไม่รับแล้วจ้ะ ดูนะอันนี้เอาได้เนาะ อันนี้แตกคามือเลย โอ้ย เสียหลายลูกเลยดูดู ดูลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ลูกใหญ่ใหญ่จ้ะแต่ว่านั่น แตก Pinja เสียดายจังเลยอ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือมา รีบด้วย เพราะว่าฝนจะตก เนี่ย นี่เห็นปะ อันนี้ก็คือคัดเลือกเอาจ้ะแต่ลูกที่แข็งๆเนาะ เหลือเต็มเลยจ้ะเหลือเต็มป่าเลยแต่ว่า เอาไม่ได้ค่ะ เอาไม่ได้เราก็จะเลือกหา แต่หน่วยที่เอาได้เนาะพี่น้อง เต็มโลดแต่ว่า แบนเบิดรีบเบิดอันนี้พึ่งอันนั้นเด้ แคนเบอรี่ โอ้ยเนาะ อันนี้เอาได้อยู่ อ่ะ นี่อันนี้เอาได้จ้ะ โอ้เสียดาย เก็บทีละหน่วยพี่น้องเอ้ยถ้าเอาแนวตักมาตักนะ คือสิได้ลูกไซส์ไปเต็มเลยจ้ะ ดูนะเต็มเลย Pinja จะเลือกเอาค่ะ นี่เดี๋ยวจะเลือกเอา ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ้งจ้า สองทางสุดท้ายแล้วละ เลือกเอา <laughs> มีแต่หน่วยเล่นๆเนาะเออ หลายหลาย <laughs> มีแต่หน่วยเล่นๆดู โอ้ยพี่น้อง ของแซ่บเลยจ้ะพี่น้องของแซ่บ เต็มแล้ว ถังน้อย ล้นแล้ว อันไหนก็แข็งเอออันไหนก็อ่อน หายาก เต็มแต่เอาไม่ได้ค่ะดูดูดูเต็มเลยนะเนี่ย ดูจับลูกไหนก็เละตุ้มเป๊ะหมดเลย โอ้ยเสียดายเนาะทุกคนดู <laughs> เสียดายแครนเบอร์รี่ไหมเนี่ย โอ้ดู เบิ่ง ทุกคน เสียดายไหมคะ ป๊าดที่ทู นี่ล่ะแครนเบอร์รี่ ลูกไซส์แนวเลยจ้ะกินไม่ได้แล้ว นั่น นั่น ลูกใสอย่างนี้เราไม่เอานะคะ นี่เราจะเอาแต่ลูกแข็งๆ อย่างนี้เอาได้อยู่ค่ะแต่ว่า โอ้ย ใส่มือเลย โอ้เสียดายแท้พี่น้องเอ้ย <laughs> เต็มเลย ดู เต็มเลยค่ะ แต่เอาไม่ได้เนาะ อืมอยู่ข้างในหญ้าเต็มเลยนะนี่ ต้องแบกหาจ้ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย อันนี้เอาได้อยู่ ส่วนใหญ่เอาบ่ได้เลยจ้ะ อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้ก็บ่ได้ โอ้ เสียดายนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ลูกแครนเบอร์รี่ก็ไม่ค่อยจะลูกใหญ่ลูกโตเหมือนตอนแรกๆที่เรามาเก็บนะคะ เห็นไหม ถ้าเกิดตอนที่เราเก็บกันใหม่ๆอ่ะมันจะลูกใหญ่กว่านี้ค่ะ นี้พอได้แล้วเราก็ไปเทใส่ถังใหญ่กันค่ะ นู่นแม่ เหมือนทุ่งนาเลยเนาะ แม่ก็มีถังอยู่ค่ะแต่ว่าเก็บเก็บใส่ถุงค่ะแล้วก็ไอเทอีกทีนึงเนาะ ดูลมทุกคนดูลม โอ้โห ไปค่ะ ดูฤดูกาล กลับบ้านกัน Pinja ใช้เวลาเก็บประมาณ เอ่อ น่าจะประมาณสามชั่วโมงละค่ะสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงอะเนาะ